Won't stop because we don't know how. Now's our time to be stronger.
เราก็คิดว่า ประสบการณ์ทั้งชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยมันเสียหายไปเยอะก็จริงแต่เราได้ความเข้มแข็งของความคิดของการพลิกแผนในการที่ว่าจะทำยังไงสำหรับอะไร ไม่ใช่อยู่ๆบอกไม่มีเงินซื้อที่เราก็ไปซื้อเลยอันนั้นไม่ใช่ คนอย่างผมไม่ใช่ผมคิดว่าไม่มีที่แต่เราอยากได้ที่เราจะทำยังไงถึงจะได้ต่างหาก ไม่ได้บอกว่าไม่มีเงินแล้วก็จะไปซื้อแต่เราบอกอยากได้ จะทำยังไง หาวิธีแต่ด้วยความที่เราล้มลุกคลุกคลานที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ยเราก็เลยประคับประคองจากอยู่สบายเนี่ยจากเงินล้านเดียวบางคนเล่าฟังก็ยังบอกเฮ้ยล้านเดียวเนี่ยซื้อที่ยังไม่ได้แล้วมันทำได้ไงนี่ก็ลงทุนล้านเดียวทุกวันนี้ผมยังยืนยันเลยว่าอยู่สบาย ลงทุนล้านแรกล้านเดียวทุกวันนี้ผมถึงไม่ตื่นเต้นเลยหนึ่งเราลงทุนแค่ล้านเดียวทุกวันนี้เรามีที่อยู่เท่าไหร่รถคันเดียวก็ยังมากกว่าล้านเลยเราจะให้กับลูกค้าให้กับพนักงานให้กับเพื่อนร่วมงานทุกคนเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กมากเพราะผมคิดว่า จากเงินล้านเดียวเราทำได้ขนาดนี้เราก็ไม่ตื่นเต้นอะไรเลย ภาวะอะไรเราก็ไม่เคยตื่นเต้นเลย มันก็พัฒนาการมาเรื่อยๆตั้งแต่การเป็นนายหน้าค้าที่ไม่ใช่นายหน้าเอาที่เขาไปวิ่งขายนะเราลงทุนวางมัดจำวิ่งขายเนี่ยเราก็เลยได้อาชีพที่มันใช้เยอะได้เยอะลงทุนเยอะได้เยอะ คิดว่าเกิดมาชาตินึงเนี่ยเราก็มีโอกาสอยากจะทำอะไรให้กับบ้านกับเมืองในส่วนตัวแล้วครอบครัวผมแล้วใช้ก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอกก็ธรรมดาชิวๆธรรมดาธรรมดาแต่เราทำไงจะทำให้หนึ่งบ้านเมืองนี้น่าอยู่ทดแทนบุญคุณแบบไหนของแผ่นดิน ประเทศไทยนี้เช่นสร้างสาธารณประโยชน์สร้างโรงเรียนซื้ออุปกรณ์การแพทย์ทำในสิ่งละแวกที่เราไปสร้างบ้านสร้างขายบ้านขายช่องเนี่ยเราก็ไปทำถนนหนทางให้เขาทำสวนสาธารณะส่วนกลางให้เขาเพราะเราคิดว่าเกิดมาชาตินึงเนี่ยเรา เกิดมาใน เมืองนี้ชาตินี้ประเทศนี้ เราจะ คืนอะไรให้กับ ประเทศชาติคืนอะไรให้กับสังคม ส่วนตัวแล้วครอบครัวผมแล้ว ไม่ได้ ใช้เงินอะไรเยอะแยะเลย เราคิดว่าเราได้จากนี้เราก็ให้กับที่นี่ ตายไปเราก็ไม่เสียดายเพราะว่าเราได้ทำดีที่สุดแล้ว
Stronger.